วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2567 น้องวาวาตื่นแล้วจ้ะพี่น้อง ตื่นแล้ว อ่ะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว นั่นนี่ น้องว่าตื่นแล้ว นั่นนี่ ฮะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว น้องว่าตื่นแล้ว ตื่นแล้ว แล้วก็สิส่งยากๆ จักหน่อยมื้อนี้
นอนแล้วก็ ถ่ายนอนแล้ว
โอ้ยโยโย โอ้ยโยโยโย โอ้ยโยโย ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องวาวานำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้น้องวาวาขอลาไปกันเด้อ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย